ตอนที่ 60ถ้างั้นพวกเราจะเริ่มสืบสวนเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพวกเราจะกลับไปยังอาณาเขตของท่านเคาเฮสเวลหลังจากวันพรุ่งนี้ครับ ได้ค่ะ ในเมื่อพวกเราวางแผนการดำเนินงานเสร็จแล้ว คุณชายยูดะครับ ผมหวังว่าคุณชายจะช่วยเล่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นให้พวกเราฟังนะครับ คุณชายทราบชื่อจริงๆของเดมอนตนนั้นได้อย่างไรกันครับ เลดี้คอเดเลียกับผม เปิดปุ่มสตรอเบอรี่ พวกเราเข้าไปในฟรอสเอนวิลเพราะอยากได้ดอกแสงตะวันสะพรั่ง และจบลงด้วยการโดนโจมตีจากพวกมือมาร ในขณะที่กำลังถูกไล่ล่า กับดักที่ถูกติดตั้งไว้จากเผ่าคนแคระโบราณก็เกิดทำงานขึ้น พวกนั้นก็เลยติดอยู่ในกับดักนั้น ดิ้นรนหนีออกมาไม่ได้ พวกเราเลยสามารถจัดการพวกบูชาเดมอนได้อย่างง่ายดายครับ ส่วนชื่อจริงๆของเดมอนถูกเขียนเอาไว้ในกระดาษหนังสัตว์ ซึ่งเก็บอยู่กับตัวของคนที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มผู้บูชาเดมอนนะครับ อย่างนี้เองสินะคะ การเตรียมพร้อมเพื่อผนึกเดมอนอย่างรอบคอบของพวกบูชาเดมอน กลับกลายเป็นแผนที่วกกลับมาทำลายพวกเขาเอง อีกอย่างหนึ่งไม่สงสัยเลยว่าทำไมชื่อที่แท้จริงของเดมอนจึงจดจำได้ยากนะ เพราะมันไม่ใช่ภาษาของพวกเรานี่เอง ถูกต้องครับ ขอโทษที่เข้ามารบกวนตอนพวกคุณกำลังยุ่งนะคะ แต่การรักษาคุณหนูคอเดเลียเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ดูเหมือนการมองเห็นของเธอจะแย่ลง เพราะเธอหักโหมมากเกินไป แต่พอเธออาการดีขึ้นแล้ว การมองเห็นจะค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้นจนกลับมาเป็นปกติค่ะ อีกอย่างก็คือ โล่งอกไปทีนะครับ นั่นนะสิคะ ขอโทษนะครับ ทุกท่าน ผมอยากจะไปดูแลคู่หมั้นของผมตอนนี้เลยนะครับ พวกคุณยังมีคำถามอะไรอีกหรือเปล่าครับ พวกเราจำเป็นต้องสืบสวนทางฝั่งของพวกเราด้วยเหมือนกันนี่นา ถ้างั้น วันนี้พวกเราก็พอแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เห็นด้วยค่ะ นายน้อยยูดาคะ พูดตามตรงนะคะ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์ แต่ยังรวมถึงรู้สึกถูกดูแคลนในฐานะอัศวินด้วยค่ะ เพราะพวกเราตั้งใจจะไปปกป้องพวกคุณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นตรงกันข้าม แต่ยังไงซะ ตอนนี้ฉันก็รอดชีวิตกลับมาได้แล้ว ฉันมั่นใจว่าฉันจะหาทางตอบแทนนายน้อยให้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันอยากจะขอบคุณนายน้อยจริงๆค่ะ ผมไม่คิดว่าคุณจำเป็นต้องตอบแทนอะไรหรอกนะครับ แต่ขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่า ผมจะนำความรู้สึกขอบคุณจากใจจริงของคุณซิลเลียน ไปบอกเลดี้คอร์เดเลียอย่างแน่นอนครับ ฝันดีนะครับ เนื้อเรื่องดั้งเดิม ชิชิโอะจะอาละวาดในช่วงกลางของเกม ยังไงยังไงก็น่าจะเกิดขึ้นหลังจากตอนนี้แน่ๆ และถ้าหากมันดำเนินเนื้อเรื่องเหมือนต้นฉบับนะ ชิชิโอะคงจะฆ่าทหารเป็นร้อยๆคนไปแล้ว นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่า พอฉันเห็นสถานการณ์หลังจากที่เพิ่งขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน ฉันก็เริ่มทำใจว่า ต้องมีคนตายไปหลายร้อยคนแล้วแน่ อัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ ไม่มีทางที่จะหยุดชิชิโอะจากการทำลายล้างได้เลย พวกทหารก็สวมแต่ชุดเกราะเบากันมา เพราะพวกเขาต้องการให้การเคลื่อนที่คล่องตัวรวดเร็วที่สุดสำหรับภารกิจค้นหาที่เร่งรีบครั้งนี้ ดังนั้นต่อให้มีคนตายเยอะแยะมากมายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่คนที่ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ก็คือ รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง คอเดเลีย มาแล้วหรอ ถ้าไม่นับเรื่องที่มองไม่เห็น แล้วก็เรื่องอ่อนล้าด้วยแล้ว ฉันก็รู้สึกสบายดีทุกอย่างเลยนะ พูดแบบนั้นก็แปลว่าเธอไม่โอเคเซ่ ฉันโอเคย่า ฉันสบายดี พวกเขาบอกว่าฉันแค่เหนื่อยมากเกินไปเฉยๆ พวกเขาบอกด้วยว่า เดี๋ยวการมองเห็นของฉันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถึงอย่างนั้นก็เถอะ skill นี้มันทำให้ดวงตาเหนื่อยล้ามากเกินไป ดังนั้นเธอคงต้องใช้ skill นี้อย่างรอบคอบหน่อยแล้วนะ วายท่าทางนายจะเป็นห่วงฉันนั้นเนี่ย ก็ฉันเป็นห่วงเธอจริงๆนะสิ อย่างนั้นหรอ งั้นเดี๋ยวฉันจะพยายามไม่ใช้มันบ่อยๆก็แล้วกันนะ ตอนนี้เธอหน้าแดงมากเลย หน้าดงหน้าแดงอะไรล่ะ เพอเจ้า เออ ใช่ พวกอัศวินทั้งหมดฝากขอบคุณเธอมาด้วยนะ ฮะ เรื่องอะไรอ่ะ พวกเขาบอกว่าไม่มีใครโดนเดมอนตนนั้นฆ่าแม้แต่คนเดียว เพราะเธอขึ้นมาทันเวลาพอดี จริงหรอ ไม่สูญเสียใครไปเลยแม้แต่คนเดียวเลยหรอ ใช่แล้ว พวกเขาเลยฝากขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ลองออกไปที ลองออกมา ฉันก็ดีใจที่ผลของการทำงานอย่างหนักของเธอ มันประสบความสำเร็จมากขนาดนี้นะ แอม ฉันก็ขอบคุณนายด้วยเหมือนกันนะ เรื่องอะไรหรอ ก็ เพราะว่า พอต้องเผชิญกับอันตรายทีไร นายก็ช่วยชีวิตฉันไว้ตลอดเลยนะ ดังนั้นขอบคุณนายมากเลยนะ ยังไงยังไงฉันก็ต้องช่วยเธออยู่แล้วสิ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ว่าแล้วว่านายต้องพูดแบบนั้น ว่าแต่ว่าทำไมนายขึ้นมาข้างบนเร็วจังล่ะ นายใช้ skill ฝีเท้าหรอ เปล่านี่ ฉันก็แค่ใช้ทางลัดเท่านั้นเอง ฮะ มีทางลัดจากชั้นใต้ดินชั้นที่7เนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ ถ้าเธอกดรูปปั้นตัวที่3บนชั้นใต้ดินชั้นที่7บันไดทางลับก็จะโผล่ออกมา แล้วทำไมนายไม่บอกฉันเกี่ยวกับบันไดทางลัดก่อนที่นายจะกินดอกแสงตะวันสะพรั่งเลยยะ ไม่รู้เรื่องไงแล้วว่าฉันต้องเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องวิ่งขึ้นมาจนถึงชั้นบนสุดน่ะฉันวิ่งจนหายใจแทบไม่ทันเลยนะ เฮ้ย เธอมองไม่เห็นอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมตีฉันแม่นจังฟ้า สัญชาตญาณคนสวยไง ทำไม มีปัญหาอะไรไม่ทราบ โอ้ย เจ็บจังเลย ชี้ แล้วพวกเขาพูดอะไรกันอีกบ้าง พวกเขาบอกว่าจะเริ่มสืบสวนเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้ แล้วจะกลับอาณาเขตของท่านเขาเฮสเวลในวันถัดไป เฮ้ย พวกเรายังกลับไปไม่ได้นะ พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับอีเวนต์การรุกรานจากทางเหนือด้วยไม่ใช่หรอ ถูกต้อง ดังนั้น คืนพรุ่งนี้ พวกเราหนีกันเถอะ ถึงเพื่อนของผม คุณชายลูคัส ผมจะออกเดินทางฮันนีมูนกับเลดี้คอเดเลียที่รักของผมอีกสักหน่อย คุณชายไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของพวกเรานะครับ เพราะผมได้ซึมซับพลังของดอกแสงตะวันสะพรั่งแล้ว พวกเราต้องขอโทษด้วยที่สร้างปัญหาให้กับคุณชายต่างๆนานา จากการกระทำที่ไม่ยั้งคิดของพวกเราครับปอลอตอนนี้ผมมีความสุขมากจริงๆครับ ยูดะบาเยล <laughs> ตอนนี้รอบๆไม่มีใครอยู่แล้ว เลิกกลั้นขำได้แล้วน่า